คืนนี้ทั้งคืนพจน์กับแม่มณีข่มตาหลับแทบไม่ลงเลย พอถึงรุ่งเช้าพจน์จึงลุกขึ้นมาคุยกับมณีกับสิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้า แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไร เพราะตั้งแต่ใช้ชีวิตอยู่กันมา ก็ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ทั้งคู่พยายามพูดปลอบใจกันและกันเพื่อให้ความกลัวคลายลง และคืนนี้เองก็เป็นคืนที่สี่ถัดจากคืนนั้นมา ด้วยความหวาดระแวง พวกเขาจึงปิดหน้าต่างนอน และในความเงียบสงัดพจน์กับแม่มณี เข้าหลับนอนอย่างสบายกายสบายใจ อยู่ๆพวกเขาทั้งสองก็รู้สึกได้ว่ามีเสียงกรีดกรายหวีดร้องของอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์อะไรเข้ามาอยู่ในบริเวณบ้าน และเหมือนกับว่ามันกำลังคลืดคลานเข้ามาใกล้ๆตัวบ้าน เพราะเสียงมันเริ่มชัดขึ้น ชัดขึ้น จนรู้สึกถึงความแสบแก้วหู พจน์จึงตัดสินใจออกไปดู แต่มณีก็ห้ามปรามไว้ เพราะกลัวว่าจะมีอันตรายอยู่ภายนอก แต่พจน์ก็ยังดื้อรั้นที่จะออกไปเพียงลำพังกับปืนเพียงกระบอกหนึ่งเท่านั้น พจน์ค่อยๆเดินย่องอย่างช้าๆ พร้อมกับสติ เพื่อที่จะค้นหาต้นตอของเสียง แต่แล้วพจน์ก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเขาเห็นอะไรบางอย่างที่มีลักษณะเหมือนกับเสาสูง ดำทะมึน ย่างก้าวผ่านความมืดออกมา ยิ่งปรากฏออกมาให้เห็นชัดขึ้น มันมีรูปร่างผอมสูงโปร่ง แขนขาลีบยาว หน้าดำ และดวงตาที่แดงก่ำ ปากของมันเป็นรูเล็กมาก พจน์ยืนตกใจนิ่ง ทำอะไรไม่ถูก ตัวมันก็ก้มยื่นหน้าลงมาหาพจน์ คราวนี้พจน์ตกใจมากอีกครั้งหนึ่ง และกลัวว่าตนเองจะได้รับอันตราย จึงยกปืนยิงสวนออกไป ทำให้มันแผดเสียงร้องลั่นเป็นเสียงแหลมออกมา พร้อมกับหงายหลังล้มลงไป เมื่อพจน์เห็นว่ามันได้ห่างจากตัวไปแล้ว จึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน แล้วเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ตนได้เจอ ให้กับมณีได้ฟัง
มันคือตัวอะไรล่ะพี่ เป็นสัตว์หรือเปล่า
อืม ตัวอะไรก็ไม่รู้พี่เห็นมันไม่ชัดสักเท่าไหร่
หลังจากนี้ไปพจน์กับมณีเริ่มใช้ชีวิตกันไม่ปกติ ออกนอกบ้านเฉพาะเวลากลางวัน เวลาออกไปข้างนอกได้เจอชาวบ้านก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ก็ยังไม่มีชาวบ้านคนไหนอยากจะเชื่อ มีเพียงแค่ตอบกลับมาว่าได้ยินแค่เสียงร้องเช่นกัน แต่เข้าใจว่าเป็นเสียงนกร้อง จึงไม่ได้สนใจ
น่าแปลกนะ ทำไมไม่มีใครเชื่อเราเลย แล้วทำไมเราเห็นอยู่แค่บ้านเดียว
นั่นน่ะสิพี่ ส่วนตัวฉันเองก็ได้ยินแค่เสียง แต่ฉันเชื่อพี่พศนะ
หลายวันผ่านไป พจน์ก็รอดูสถานการณ์ด้วยความกลัว ทุกยามค่ำคืนก็แอบนอนผวา เพราะความกลัวนี้ยังคงไม่ถูกจัดการออกไป เมื่อไหร่ที่เสียงแว่วขึ้นมา พจน์กับมณีก็จะมองหน้ากัน และคืนนี้พจน์กับมณีก็นอนหลับแล้ว เสียงก็ดังมีมาจากหน้าต่าง พจน์ลืมตาตื่นขึ้น มองไปที่หน้าต่างที่กำลังสั่นคลอน เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างพยายามที่จะดึงหน้าต่างออกให้ได้ ทั้งสองจึงค่อยๆออกไปดูที่ด้านนอก เพื่อที่จะได้เห็นกับตา และสิ่งที่เขาทั้งสองได้เห็นมันก็คือ
เอาเฮ้ย นี่มันผีเปรตนี่หว่า
เปรต ผีเปรตจริงๆด้วย
เมื่อผีเปรตได้ยินเสียงร้องตกใจ มันก็หันมามองพจน์กับมณี และตวาดใส่จนมณีต้องล้มลงด้วยความกลัว เจ้าอสูรกายผีเปรตดวงตาของมันแดงฉาน ราวกับว่าโกรธอาฆาตแค้นพจน์และมณี และมันก็ได้โน้มตัวลงมาบอกความต้องการ
กูหิว กูหิว
เมื่อพจน์ได้ยินเสียงของผีเปรตก็จำได้ว่าเสียงนี้เป็นเสียงของพันลูกชายอันเป็นที่รักที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
กูหิว กู หิว
เมื่อมณีได้ฟังก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาด้วยความสงสารจับใจ
พันเอ้ย กลับไปเถอะลูก พ่อกับแม่จะทำบุญไปให้นะ
ไม่ ไม่ กูไม่ไปไหนทั้งนั้น
ผีเปรตพันก็ร้องอยู่แบบนั้น จนใกล้รุ่งสาง ดวงตะวันเริ่มขึ้นขอบฟ้า ทำให้ร่างของผีเปรตถูกแผดเผาจากแสงอาทิตย์ยามเช้า จนมันต้องล่าถอยกลับไป พจน์และมณีก็รีบจัดแจงทำบุญให้ตามคำที่กล่าวไว้ สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้น ไม่มีผีเปรตพันกลับมาส่งเสียงร้องให้หวาดกลัว ระหว่างนี้พจน์กับมณีก็พยายามทำใจ และคลายสงสารลูกลงได้บ้าง
ทำใจเถอะมณีเอ้ย ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามันทำตัวของมันเอง คนเราก็ต้องเป็นไปตามกรรมนะ
จ้ะพี่ พวกเราก็มีส่วนผิดอยู่นะ ที่ทำให้ลูกกลายเป็นเด็กเกเร ทำให้พันต้องทำบาป แล้วผลทุกอย่างก็มาตกที่พวกเราด้วย พวกเราถึงต้องมานั่งทุกข์ใจกันอย่างนี้ แม้กระทั่งตอนที่พันไม่อยู่กับเราแล้ว
พจน์กับมณีเข้าใจทุกอย่างจึงพยายามทำใจให้ยอมรับกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและคิดว่าหลังจากนี้จะหมั่นทำบุญไปให้เพราะเปรตลูกจะได้ไม่ต้องมาเล่ร่อนขอส่วนบุญอีกณร้านยาดอง กลุ่มเพื่อนๆของพันที่ได้เคยสังสรรค์ก็มาดื่มกันตามปกติอย่างทุกวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับบ้านกันได้แล้ว มืดค่ำดึกดื่นข้าจะปิดร้าน พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่
เพื่อนๆของพันยังไม่ยอมกลับ เจ้าของร้านจึงปิดร้านและกลับบ้านก่อน เหลือแต่เพื่อนๆของพันที่ยังนั่งดื่มกันอยู่
เออ นึกถึงไอ้พันมันวะ ว่าไหม
<laughs> มึงคิดถึงมัน หรือว่าคิดถึงเงินมันกันแน่วะ เอาให้ถูก
มันก็ต้องคิดถึงเงินมันสิวะ จะมีใครที่โง่พอ ให้พวกเราหลอกได้อีกวะ
เออวะ <laughs> เอาเอามาชนชนชน จัดไปจัดไป <laughs> แด่ไอ้พันผู้โง่เขลา
เฮ้ย กูเมาว่าวะเนี่ย ต้นมะพร้าวแม่งขยับได้วะ เหมือนแม่งกำลังเดินมาทางนี้
ไอ้ห่าเอะอะชน เอะอะชน มึงเมาแล้วดิ
อยู่ๆก็มีเสียงย่ำดังชัดขึ้นชัดขึ้น ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วร่างอสูรกายผีเปรตที่เห็นได้ชัดก็โผล่ออกมาจากเงามืด พวกเขาไม่รอช้ารีบวิ่งหนีขึ้นรถขับออกไปอย่างไว แต่ยิ่งเร่งก็ไม่สามารถหนีพ้นได้ทัน เพราะผีเปรตพัน เดินตามมาติดๆพร้อมกับตะโกนเรียกเพื่อนๆ
รอกูด้วย กูเหงา รอ ด้วย กูเหงา อ่ากูแค่เหงา ทำไมไม่มาคุยกับกูก่อน
หลังจากนั้นผีเปรตไอ้พันก็เดินไปเรื่อยๆตามท้องทุ่งนา ระหว่างที่ชาวบ้านคนนี้กำลังขมักเขม้นก้มหน้าก้มตาอยู่กับการหากบ จู่ๆก็มีเงาดำทะมึนยื่นเข้ามาหาเขา เขาแหงนหน้ามองขึ้นไป
เสียงอะไรวะ ดังเข้ามา เดี๋ยวกบก็กระโดดหนีหมดหรอกเว้ย วันนี้จะได้สักกี่ตัววะเนี่ย อุตส่าห์อดหลับอดนอน เฮ้ย
มันรู้สึกสนุกหัวเราะชอบใจเมื่อชาวบ้านคนนี้รู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นคือผีเปรต เขาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในมือและวิ่งเผ่นแนบล้มลุกคลุกคลานไปตามคันนาอย่างรวดเร็ว